โปรโมชั่นจาก Olight เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า มีของน่าสนใจกันมาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับสมาชิกระดับ Silver หรือระดับเงินขึ้นไป เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองทุ่มไปจนถึง สาม มกราคม สองห้าหกแปด เวลาเที่ยงคืน ถ้าเป็นสมาชิกระดับทั่วไปก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด สองทุ่มเหมือนกัน ไปจนถึง สาม มกราคม สองห้าหกแปด เวลาเที่ยงคืน เข้าไปชมสินค้าล่วงหน้ากันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา เก้าโมงกว่าๆ ลูกค้าใหม่ที่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบจะได้รับตัวนี้ใส่ไว้ใน shopping cart ให้ก่อนเลย ไอ สาม อี อี โอ เอส Blue Porcelain ลายใหม่สวยมาก แล้วก็เป็นรูปโฉมใหม่ของ ไอ สาม อี อี โอ เอส ด้วยนะ ดีไซน์สวย นอกจากลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่เป็นสมาชิกระดับเหล็กขึ้นไปก็ได้เช่นกันนะ ได้ ไอ สาม อี อี โอ เอส Blue Porcelain ตัวนี้เหมือนกัน ใส่ตะกร้าให้เลย ถ้าไม่ซื้ออะไรเพิ่มก็จ่ายค่าส่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่งตัวนี้มาให้ที่บ้านเลย แต่ถ้าซื้อของอะไรก็ตาม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะครับ ก็จะส่งตัวนี้มาให้พร้อมกันเลย ฟังไม่ทันไม่เป็นไรครับ อ่านรายละเอียดใน description ใต้คลิปนี้ผมจะลงไว้ให้เหมือนที่พูดนี้เลยละเอียดเลย ตอนนี้เรามาชมรีวิวไฟฉายกันครับ Olight ไอ สาม อี อี โอ เอส เวอร์ชันที่จะเอามาเป็นของแจกสำหรับสมาชิกใหม่ แล้วก็สมาชิกเก่าในระดับเหล็กเมื่อลงทะเบียนเข้าไปในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว จะเป็นเวอร์ชันพิเศษชื่อว่า Blue Porcelain เป็นแบบรูปโฉมใหม่และดีไซน์สวยงามเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน จริงๆเรารีวิวกันไปบ่อยแล้วนะครับสำหรับ ไอ สาม อี อี โอ เอส เนี่ยเป็นไฟฉายที่นิยมเก็บสะสมมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกแห่งไฟฉายเลยแหละ ลายใหม่สวยมากครับ Blue Porcelain Porcelain นี่ก็หมายถึงพวกเครื่องลายครามหรือเครื่องเซรามิกที่เกรดสูงกว่าเซรามิกทั่วๆไป ก็จะเรียกว่า Porcelain เนี่ยก็จะมีลวดลายที่ละเอียดสวยงามแบบนี้เลย ทำเหมือนลายบนบนภาชนะที่เป็น porcelain เลยล่ะ ในดีไซน์ใหม่รูปลักษณ์ใหม่เนี่ยสเปคก็ยังเหมือนเดิมเป็นไฟฉาย mono mode ก็คือมีโหมดเดียว มีคู่มือมีอะไรมาให้เหมือนกันแบบนี้ แบตเตอรี่ alkaline หนึ่งก้อน แล้วก็มีแผ่น protection สีเหลืองๆแบบนี้ท่านต้องเอาออกไปก่อนนะ บางท่านได้ไปแล้วเปิดไม่ติด แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปใหม่ เวลาใส่ถ่านก็เอาขั้วลบลงทางด้านท้าย เอาขั้วบวกขึ้นทางด้านหัวนี่นะครับ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไป มี O-ring สองชั้นเลย ทำให้การกันน้ำได้ผลดีมาก คู่มือก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก เขาใช้สวิตช์แบบหมุนหัวเข้าไป หมุนเข้าไปสุดแล้วเนี่ยก็ติด พอคลายหัวออกก็ดับ ป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้มันติดเองก็คลายเยอะหน่อยสักเกลียวครึ่ง แล้วก็หมุนเข้าไป ต้องการจะใช้ด่วนๆก็คลายสัก หนึ่งส่วนสี่เกลียวก็ดับแล้ว ในคู่มือเขาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แม้จะเปลี่ยนรูปโฉมใหม่รูปลักษณ์ใหม่มาแล้ว กำลังส่องสว่างค่าเดียว เก้าสิบ ลูเมน แบตเตอรี่ที่แนะนำให้ใช้ก็จะเป็น alkaline ใช้ได้ สี่สิบห้า นาทีนะ ถ้าใช้ alkaline เปิดต่อเนื่องเลยเนี่ยหรือถ้าใครมีแบตเตอรี่ที่เป็นถ่านชาร์จที่เรียกว่าถ่านชาร์จนะนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ก็ใช้ได้ก้อนมันเท่ากันเป๊ะ แล้วก็แรงดันก็ไม่ได้ ต่างกันมาก อาจจะสว่างน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า อยู่นิดนึง แต่ว่าได้ runtime ยาวกว่านะเขา test มาเนี่ยใช้ alkaline ได้ สี่สิบห้า นาที ถ้าใช้นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ได้ เจ็ดสิบ นาทีนะยาวกันเกือบเท่าตัวเนาะกำลังส่องสว่างสูงสุด ห้าร้อย แคนเดล่า ห้าร้อย แรงเทียนนะ ตามภาษาไทยๆเรา ระยะส่องไกลสูงสุดก็ประมาณ สี่สิบสี่ เมตร Impact Resistance รองรับการตกกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า เมตร ขนาด Dimension เนี่ยความยาว หกสิบจุดห้า Diameter โตสุดบริเวณส่วนหัวเนี่ยก็คือ สิบสี่ มม น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้ว สิบเก้าจุดสี่ กรัม มันเป็นไฟฉายเล็กที่คนนิยมมาก การใช้งานไม่ยุ่งยาก เก็บสะสมแล้วดูดีดูสวยดูมีรสนิยม การนำไปใช้งานติดตัวเป็นพวงกุญแจ เป็นอุปกรณ์ edc ในกระเป๋า มันก็ใช้ได้จริงจังมีประโยชน์จริงๆ ก็เลยเป็นที่นิยมมาก ยุคนี้แล้วเนี่ยมีแบตเตอรี่อีกอย่างที่ผมอยากจะแนะนำให้ใช้เอามาทดแทน alkaline พวกนี้ก็เป็นลิเธียมไอออนเหมือนกันข้างในเนี่ยเป็นลิเธียมไอออนแต่ว่าเขาจะมีวงจรลดแรงดันลงเหลือ หนึ่งจุดห้า โวลต์เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์นั่นแหละ ขนาดมันจะเท่ากับ สาม เอ alkaline ทั่วๆไปเลย แล้วก็ชาร์จได้ต้องชาร์จด้วยที่ชาร์จเฉพาะของเขานะครับ ซึ่งราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก แล้วก็มีที่ชาร์จ บางตัวซึ่งเป็นอเนกประสงค์ชาร์จได้ตั้งแต่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามสองหกห้าศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชาร์จตัวนี้ได้ด้วยก็มีขายแล้วตอนนี้ ผมเคยรีวิวไปแล้วลองไป search ดูกันได้แบบนี้ใช้ดีฮะไม่ต้องทิ้งไม่ต้องกลัวน้ำกรดจากในก้อนเนี่ยมันไหลออกมาเพราะว่าพวกนี้มันจะไม่มีแบบนั้นนะนะเพราะ หนึ่งจุดห้า โวลต์เท่ากันแถมได้มิลลิแอมได้กระแสที่ เยอะกว่าด้วยซ้ำไปจริงๆแล้วเนี่ยจากการทดลองแล้วเขาใช้ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ สามจุดหก สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ยเอามาใส่ Olight i3e EOS เนี่ยก็ใช้ได้เปิดติดไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ที่เขาไม่ได้ใส่ในคู่มือไว้เนี่ยเพราะว่ามันสว่างเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวเองถึงแม้จะเป็น สามจุดหก โวลต์ สามจุดเจ็ด โวลต์วงจรเขาก็ไปลดแรงดันเราเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า อยู่ดีมันก็จะไม่ได้สว่างมากกว่า หนึ่งจุดห้า สักเท่าไหร่ดังนั้นเขาก็เลยไม่ได้แนะนำมาในคู่มือแต่ถ้าท่านมี อยากจะใช้ก็ใช้ได้แต่ไม่ไม่ได้แนะนำให้ใช้นะฮะแนะนำเป็นลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์มากกว่าที่น่าใช้นะครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยที่ผมเอาไปเป็นของแจกของฝากของขวัญให้กับใครหลายๆท่านไปแล้วเนี่ยนะเขาก็ใช้กัน alkaline นี่แหละเพราะก้อนหนึ่งเนี่ยมันใช้นานมากเพราะติดกระเป๋าไว้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ทุกวันแล้วแสงจากการที่ไป test มาจริงๆแล้วเนี่ยตอนกลางคืนตอนมืดๆเนี่ยสิบเมตรสิบกว่าเมตรสิบห้าเมตรเนี่ยยังเห็นได้ส สบายๆตาเลยนะ pattern แสงก็จะเห็นว่า spot พอสมควรนะ แล้วก็มี spill ออกไปกว้างใช้ได้เลย การใช้ ที ไอ อาร์ Total Internal Reflection มาปรับ pattern ของลำแสงเนี่ยทำให้ใช้งานในระดับทั่วๆไปเนี่ยได้ดีเลย พกเป็น edc เนี่ยมันมีโอกาสได้ใช้งานตลอดละมีโอกาสได้ใช้มากกว่าไฟฉายใหญ่ๆ อยู่ติดกับเอว อยู่ติดกับกระเป๋า อยู่ติดกับเกือบๆจะใกล้มือเรานะ บางทีบางท่านก็ใส่ไว้กับหัวซิปเลยก็มี มันก็เลยมีโอกาสได้ใช้งานบ่อย
ลองดูแสงจาก ไอ สาม อี อี โอ เอส กันอีกทีนะครับ มีค่าเดียวแล้วนะครับ เก้าสิบ ลูเมน ไม่มีค่าอื่นละ ระยะเบื้องหน้าตอนนี้ประมาณปลายแสงนี่ก็ประมาณ แปด เมตร แสงค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีฟลัดออกมาพอสมควรนะฮะ ลองดูถึงตอนนี้ ยี่สิบ เมตรแล้วนะครับ ที่มุมกำแพงด้านในสุดเลย ส่องแพดไปเรื่อยๆ ยี่สิบ เมตรเหมือนกัน ต้นกล้วยนี่นะ ตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร ส่องขึ้นไปดูบนต้นไม้สีทึบๆ สีเข้มๆ ยี่สิบ กว่าเมตรเหมือนกันนะครับ หวังผลได้ครับ ตามสเปคเขา บอกว่า สี่สิบสี่ เมตร ใช้งานจริงจังที่หวังผลได้สบายๆตาเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร เจ็ดแปด เมตรนี่ไม่ต้องห่วงครับ สว่างเกินไปหน่อยด้วยซ้ำไป ห้า เมตรตอนนี้ อันนี้คือแสงจริงนะจาก Olight ไอ สาม อี อี โอ เอส เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูอีกทีนะครับ ปิดไปแล้วมืดสนิทเลยนะ ตอนนี้เปิดขึ้นมาใหม่ เป็นพวงกุญแจ Keychain Light ที่ใช้งานได้ จริงจังมาก แล้วก็ราคาถ้าซื้อก็ไม่ได้แพงมาก ถ้าสะสมก็ดูดี ดูเท่ดูหรูไปเลยนะ สวยครับ แสงกำลังสบายตา
โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้า นี้แจกตัวนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูกัน สมาชิกทั่วไปนะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองทุ่ม ไปจนถึงวันที่ สาม มีนาเวลาเที่ยงคืนเลย สมาชิกที่จะได้ตัวนี้ก็จะมีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งลงทะเบียนแล้วก็สมาชิกเก่าระดับเหล็ก พอล็อกอินเข้าไปปั๊บเขาจะใส่ไว้ในตะกร้าให้เรียบร้อยเลย หนึ่งตัว ไม่ต้องสุ่มไม่ต้องอะไรเลย เพราะเดือนนี้แจกลายนี้ลายเดียว Blue Porcelain ตัวนี้อย่างเดียวสวยเลย ไม่เอาอย่างอื่นไม่ซื้ออะไรแล้วก็จ่ายค่าส่งไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าซื้ออย่างอื่นด้วย อะไรก็ตามรวมๆแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป เขาก็รวมส่งตัวนี้มาให้ฟรีด้วยในนั้นเลย ก็ลองเข้าไปดูกันให้ทัน เพราะว่าตัวนี้อยากให้มีไว้ใช้จริงๆมันดูหรูดูคลาสสิกดูมีรสนิยมนะ ตัวนี้เปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าดู เวอร์ชันเก่าตัวนี้เป็นตัวที่ plain ที่สุด แต่คนสะสมก็ต้องหากันเหมือนกันนะ มันหายากมันตัวนี้เป็นทรงเก่าทรงก่อนหน้านี้ แต่ทรงเก่าเนี่ยที่มันดีคือมัน
น่าจะมีร่องเอาไว้ใส่คลิปได้ตรงนี้เนาะ คนเขาชอบพกแบบเหน็บคลิปกันเนี่ยแต่ตัวใหม่นี่ถึงจะออกแบบมาให้ไม่มีร่องสำหรับใส่คลิปแล้วนะแต่ว่าดีไซน์มันสวยกว่าความยาวก็ยังยาวเท่าๆกันนะด้านบนด้านหัวอะไรก็เท่ากันเดี๋ยวผมลองถอดสลับกันดูแล้วมันใส่กันได้ป่ะอ่ะลองลองสลับหัวกันดูนะใส่ได้นะใส่ได้ก็การจะสลับเปลี่ยนสีสันเปลี่ยนบรรยากาศอะไรก็ตามสบายตามอัธยาศัยเลย ยังใช้เกลียวเดียวกันเหมือนกัน มีโอลิงสองชั้นเหมือนกันก็สำหรับ เดือนนี้แจกลายนี้ก็ขอบคุณ Olight ด้วยนะครับที่ส่งของดีๆมาให้เราได้ชมกันอยู่ตลอดเลยขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ